สวัสดีครับเตอร์เตอร์
สวัสดีครับ
เตอร์รู้ไหมตอนที่เตอร์อยู่ไหนลูก
พระตำหนักเขาค้อ
ใช่พระตำหนักเขาค้อนะเราจะเดินมาดูวิวกันนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูวิวข้างในพระตำหนักกันด้วย นี่หมาม้ารออยู่นี้ เตอร์ เสียวไหม สูงไหมลูก เออ ต้องระวังนะเมื่อกี้เราขับรถมาจากข้างล่างกันเนาะ อืม
มาจากตรงนู้นนั่น
ใช่เห็น
มาเห็นถนนเล็กๆตรงนั้นไหม
เห็นสิเตอร์เห็นไหม
ปูมไหม
ฮะ ซูมสิ
ถนนเล็กๆมาจากเมืองตรงนู้น
เออ ใช่ ไกลไหมลูก
ไป
อืม อ่าทำอะไรกันสองคน
น้
กินน้ำ
กินขนม
เออ เป็นมื้อเบรกใช่ไหม ก่อนเที่ยง ตรงไหนเนี่ยเตอร์ ฮะ
คืออะไร
พระตำหนักเขาค้อลูก อีกสิบนาทีเที่ยงลูก
ไปตรงนี้ไหม
หืม
ขึ้นตรงนี้
ไปสิเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันลูก
นะ
ดูตรงวังกันลูก
ติ้ง ติ้ง ไอ้นะ
ตัวเองก็ตอนนี้เรามากันเรานั่งถ่ายรูป
ตรงนี้มีอะไรตรงเนี้ยทำไมเป็นอย่างเนี้ย
เออ อ๋อ
คืออะไรอ่ะ
เหรอ
ตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอตรงนี้ดอกกุหลาบลูก
เนี่ย
อันนี้เป็นพระตำหนักไงครับ
มีอะไรอ่ะ
มีเป็นที่พักของ ของพระราชวงศ์นะลูกคือ
ไม่เข้าได้ไหม
พระเจ้าแผ่นดินอะไรเงี้ยเรา
ไม่เข้าได้ไหม
เราเข้าไม่ได้อยู่แล้วเขาไม่ให้เราเข้าอยู่แล้วเตอร์ แล้วพาหนูมาดูกุหลาบนะ ดอกใหญ่มากเลย
เนี่ยเข้าได้ตรงเนี้ย นินจา
นี่จ้าเลย
ตรงเนี้ยเข้าได้
มันจะ นี่ รู้ป่ะดอกอะไรนะสีม่วงอะเตอร์
ไม่รู้
ไม่รู้ มาต้องหาตรงไหนที่แบบดอกพุ่มๆเยอะๆเนาะนี่ตรงนี้พระราชวังเขาค้อ พระตำหนักเขาค้อสิไม่ใช่พระราชวัง พระตำหนักเขาค้อนะ
ทำเป็นนินจา
นินจาเหรอ ระวังตกไปนะลูก ตกไปลึกไหมนั่นน่ะ
ไม่ลึก
ไม่ลึกเหรอ
ไม่ลึก
ใหญ่ไหมลูก
อยาก
อืม ทรงสวยนะมา ทรงแบบเป็นวงกลมแล้วครึ่งวงกลมเลยนะ อันนี้ในหลวงลูกสมัยพระราชกรณียกิจในพื้นที่เขาค้อ
อืมอืม
เออใช่นนสมัยนั้นเขามีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคอมคอมมิวนิสต์มาอยู่อะลูกที่เขาค้อแล้วก็ตรวจยึดปืนได้
ทำไมอ่ะสวย
เขาเรียกว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะแต่ก็ไม่ได้ก่อการร้ายนะเขาแค่หนีมาเฉยๆด้วย
ที่ไหนนะ
เขาหนีมาจากกรุงเทพนะจากหลายที่เลยลูกสมัยจอมพลเขาปราบปรามไง
ที่ไหนนะ ที่เนี่ย
ที่เขาค้อเนี่ยแหละลูกสมัยหลายสิบปีแล้วหนูยังไม่เกิดหรอกนี่อันนี้รูปพระตำหนักเนี่ยเตอร์
ลงตรงนี้ไม่ได้
เออจะลงไปทำไมอ่ะอ่ะไปอันนี้ในพระราชพระตำหนักเขาค้อนะพาน้องเตเตอร์มาเดินดูเป็นไงบ้างลูกเดี๋ยวจะไปดูต้นไม้ต่อใช่ไหมตรงต้นสนตรงนู้นเนาะ
ต้นนั้นน่ะที่เราไปมีใครมานั่งเฝ้าอยู่ตรงเนี้ย
เออใครมานั่งเศร้าอยู่ตรงนี้เนี่ย
ต้องกลับไป
ไปอะไรกับฟ้า
ไปดูต้นสน
ไปดูต้นสนนะเตอร์เดินดีๆลูก
ยกเท้า
ทำอะไรเตเตอร์นะทำอะไรมาปาใส่หมวกให้ใส่อย่างนี้จะไม่บังอ่า
เป็น ตุ่มตุ่ม
มาเดินไปนู่นแล้ว
เข้าป่า
เข้าป่าเข้าป่า
วิ่งเลย
วิ่งเล่นแต่เตอร์วิ่งเล่น
ทหารฮะ
<laughs>
ถือหมวก
ถือหมวกให้เหรอให้ป้าถือหมวกให้เหรอเออเหงื่อแตกเลยก็ไม่ชิงช้าด้วย
ป้า
อะไรครับ
ไปตรงนั้นไหม
ไปตรงไหน
ตรงนั้น
ทำไมอ่ะตรงนั้นมีอะไร
ป่าเหมือนกัน
ฮะมีป่าเหมือนกันนะมันจะวิ่งหลบแต่หลังต้นไม้ใช่ไหมให้ป้าหาดีกว่าเตอร์
เล่นซ่อนแอบไหม
เล่นซ่อนแอบเอาปะล่ะ
ป้านับก่อน
โอเคโอเค one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty-one twenty-two twenty-three twenty-four twenty-five twenty-six twenty-seven twenty-eight twenty-nine thirty ใครไม่แอบเป็นเอามาเห็นเตอร์เตอร์ไหมเอ๊ะป้าเห็นแวบๆ เอ๊ะใครเนี่ยโป้ง เดี๋ยวถ่ายรูปให้ม้าก่อนลูก อ่าเรามาที่ไหนอะเตอร์จุดชมวิว
ชมวิว
ใช่จุดชมวิวพระตำหนักเขาค้อเตอร์
ได้อยากนั่งชิงช้า
อยากนั่งชิงช้าใช่ไหม
มาอยากนั่งชิงช้า
นี่นะวิวเขาค้อมา
สวยเนาะ
เออ
ภูเขาแบบ แต่มันไม่ไม่ไม่หัวโล้นเหมือนสมัยสิบปีที่แล้วนะ
เออ
เหมือนเขาแบบไม่ให้ตัดไม้อะไรกันเยอะใช่ไหม
เออเมื่อก่อนหัวโล้นหมดเลย
เมื่อก่อนหัวโล้นเป็นสีน้ำตาลหมดเลยตรงเนี้ย
เออ ไงเตอร์ เล่นอะไร โอ้เล่นชิงช้าริมภูเขาเลยนะ เตอร์เนี่ยต้นคริสต์มาสเตอร์ เนี่ย เมื่อก่อนอย่างเงี้ยต้นอย่างเงี้ยเยอะเลยต้นคริสต์มาสมันจะออกช่วงประมาณเดือนเนี่ยธันวา ต้นคริสต์มาส
อะไร
มันจะใบสีแดงช่วงเดือนธันวาไงลูกมันเรียกต้นคริสต์มาส
นี่คืออะไร
กระสอบทรายลูก อืมเป็นเหมือนบังเกอร์ไงลูก นี่นะ ก็ หลักกิโลอันใหญ่นะครับพระตำหนักเขาค้อ นี่มามาแล้ว ไว้ถ่ายอะไรหลักกิโลอ่ะ
มันจะมีหลักกิโลสองอัน
เออ
ถ้าเขาถ่าย
เอามาไปถ่ายกับต้นคริสต์มาสนั่นไป
ดีกว่า
ตรงนี้ดีกว่าเนอะ
ตอนนี้มีคนมา มีคนมา ยืนได้ไหม
เออ ยืนได้ อืมโอเคมุมนู้นดีกว่า
มุมนี้ปะ
อืมให้แดดเข้าหน่อยนั่นแหละแจ๋วเลยเดี๋ยวมาถ่ายรูปไปก่อนนะ เป็นไงบ้างวันนี้หมามา
อากาศดีมากเลยร้อนนิดนึงแต่อากาศดีเนาะลูกเนาะ
เหรอ เป็นไงบ้างเตอร์
ดี
ดี เหรอ
อากาศ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนอะเรามาเที่ยวพระตำหนักเขาค้อกัน
ใช่แล้ว
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
อย่าลืม
อย่าลืมอะไรเตอร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องวอเตอร์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องวอเตอร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บาย